ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เกม Pokemon FireRed เวอร์ชัน part ที่ 17 แล้วมั้งนะ 17 นั่นแหละ เพื่อนๆจำได้ครับว่า part ที่เราได้ไป เข้าไปในโปเกมอนแมนชั่นเปล่าวะ โปเกมอนแมนชั่นเปล่าวะถ้าจำไม่ผิด ใช่ครับเราเข้าไปที่โปเกมอนแมนชั่นนะครับผมเพื่อไปเอา กุญแจมาปลดล็อกยิมนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็เข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ระหว่างนั้นนะครับผมได้ไปเล่นนอกรอบมาครับผมแล้วก็ได้อัพเลเวลให้เจ้าโปเกมอนพวกนี้เป็นเลเวล 45 หมดแล้วหลายตัวครับผมแล้วก็ระหว่างที่ผม เล่นนอกรอบมาผมก็ได้ไปคุยกับด็อกเตอร์คนนี้ครับแล้วก็ฝากไอหินฟอสซิลไว้ตรงเนี้ยให้กับคนคนเนี้ยแล้วก็ได้ โปเกมอนที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วอ่ะ กลับมาฟื้นชีพอีกครั้งครับผมเนี่ยด็อกเตอร์เนี่ยได้มาแล้วก็เดี๋ยวไปดูในโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงเพราะผมยังไม่ได้ไปดูเลย ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ก่อนเนาะ โอเค แล้วก็ขออภัยด้วยครับกับการที่ผมได้ลงคลิปช้านะครับผมคือช่วงนี้ผมอย่างที่บอกว่างานเยอะนะ มาเนี่ยตัวเนี้ยที่ผมบอกเนี่ย จากก่อนอื่นเลยลองดูธาตุก่อนว่าเป็นธาตุอะไร ธาตุหินกับธาตุน้ำโอเคมีธาตุอะไรบ้าง โอเค ก็นะครับผมคือ คลิปนี้นะที่ผมช้าคือช่วงนี้แบบ งานเยอะครับผม แบบคือเยอะในชนิดที่ว่าผมไม่มีเวลามาเล่นมาอัดเกมแล้วก็มาเล่นนอกรอบเลยครับผม แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจครับถ้าคลิปนี้ลงวันอาทิตย์ไม่ก็วันจันทร์นะครับผมก็ ถ้าเดี๋ยวโคม่าลงช้าลงคลิปช้าก็ขออภัยด้วยนะครับผม ซึ่ง วันจันทร์อาจจะไม่ได้เห็นผมเล่นเกมเดอะโคม่าก็ได้นะครับผม อาจจะเห็นแค่ผมลงคลิปนี้คลิปแค่เกมโปเกมอนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมลงคลิปช้าครับผม ก็เพื่อการไม่เสียเวลาเข้าไปกันเลยดีกว่า โอเค นี่สินะ ทีมธาตุไฟใช่ปะโอเค จริงด้วยธาตุไฟ เช็คโปเกมอนเราก่อนว่าพร้อมปะโอเคเดี๋ยวเพื่อสบายสบาย อ๋อนี่อ๋อ ไฟเลยเหรอ โอเคเขาเป็นธาตุไฟนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นธาตุน้ำก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ท่า Surf ไป เรียบร้อย ท่า Surf ต่อ เราเปลี่ยนเป็น เคนกาบ้าง เคนกาใช้ท่า Psychic ไป ใช้ Psychic ไปต่อโอเคเรียบร้อย อ๋อตรงนี้สามารถตอบคำถามได้เหรอ อ๋อตรงนี้เหมือนจะเป็นคำถามนะครับผมถ้าเราตอบถูกประตูก็จะเปิดแต่ถ้าเราตอบผิดเราต้องสู้กับเทรนเนอร์นะครับผม โอเคน่าสนใจเอาว่าผมอยากสู้ครับผม เอาตังค์ไม่ใช่หรอกตังค์ผมเหลือน้อยแล้วคือเหลือประมาณแค่60,000กว่าเอง หลังจากที่ผมไปจับเจ้าทันเดอร์มาแหละครับ โปเกบอลผมแทบจะไม่เหลือเลยเหลือแค่โปเกบอลครับ จริงๆ ใช้เป็นตัวนี้บ้างดีกว่าแล้วก็Thunder Wave ไปไม่ได้วะ โอเคแล้วก็ Rage ไป แล้วก็ Rage ต่อโอเค แล้วก็ ใช้ นกบ้าง ไฟ เรียบร้อยแล้วก็ใช้เกียร์ดอทต่อ Surf ไป โอเคเรียบร้อย มา800ครับผม อ๋อนี่คำถามเหรอ โปเกมอน quiz ประตูก็จะเปิดโอเคเทรนเนอร์ทำไม Gym Lead โก มี9ยิมหรือไม่มีแค่8ไม่ใช่เหรอ ถูกแล้ว ถึงประตูจะเปิด ตุ๊กก็อยากจะสู้อยู่ดีครับผมไม่ใช่หรอกเอาตังค์ เอา EXP ด้วย Solar Beam ดิอยากลองดู อุ้ย แรงใช้ได้ว่ะ แล้วก็ แกรอสไป Surf ไป เรียบร้อย มาไฟบ้าง ไบต่อไบต่อครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเคนก้า เคนก้าบอกว่าถ้าอ่านนี้ก็ขอไปด้วย ผมอ่านเป็นชื่อแบบภาษาญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกกัน Shadow Punch ไป Shadow Punch ต่อ โอเคเรียบร้อย ไหนดูคำถามต่อไปดิ ถ้าจริงผมไม่จำเป็นต้องสู้กับพวกนี้สู้กับพวกเทรนเนอร์พวกนี้ก็ได้นะครับผมถ้าผมตอบถูกเนี่ยประตูก็จะเปิดนะครับแต่ผมอยากสู้ครับเอา EXP แล้วก็เอาตังค์ครับผม คำถามต่อไปเป็นคำถามอะไรเอ่ย อะไร เริ่มมาเลย เอาผิดเหรอ อ๋อนี่ถ้าเราตอบผิดจะมาสู้ลงเลยครับผม อย่างเงี้ย เห็นไหม ไม่กลัวครับ เอาเกียร์ดอทมาดีกว่าเกียร์ดอทต่อแล้วก็ Hydro Pump ไป <laughs> เรียบร้อย ทำไมมัน easy จังเลยอ่ะ เฮ้ย 3,000 เลยเหรอ เอคีให้ 3,000 เลย คำถามต่อไปมา โปเกมอน quiz อ่าฮะ เทรนเนอร์ ยิมทำไม gym leader สายฟ้า ไม่ ถูกละ แต่ผมก็จะสู้อยู่ดีครับผม เอาตังค์ ก็อย่างที่บอกไง มา Solar Beam ไป แล้วก็ดูดเลือดต่อ อ่ะ Solar Beam ต่อครับผม ยิง เรียบร้อย ไปกันต่อครับผม กับคำถามต่อไป โปเกมอน quiz คำถามว่ามา คืออะไรอ่ะถูกเฉยคือ ช่างแม่งเถอะ เอาจริงผมไม่จำเป็นต้องสู้ได้ครับเห็นไหมผมไปสู้กับตรงนี้เลยก็ได้นะแต่ว่าผมจะสู้ครับผม เอาตังค์เหมือนเดิมเลยอย่างที่บอก คัดไป คัดต่อไป แล้วก็ เกียร์ดอต่อ เซิร์ฟไป เรียบร้อย กี่นาทีแล้วเนี่ย8 นาทีเองโอ้คลิปนี้โคตรไวเลยว่ะ ไวเกิน อ่ะคำถามต่อไปเป็นคำถามอะไรเอ่ย โปเกมอน quiz อ่ะฮะ ทีม28คืออะไรวะท่าอะไรเอ่ยไม่รู้เอ้าตอบถูกเฉย โอเคสู้ต่อ อะไร S2O เมื่อกี้ อ่ะตาซอรี่ไปไม่ได้ผลว่ะ ดูดเลือดต่อ ดูดเลือด ดูดเลือดเรื่อยๆ นกต่อ แป๊บนะขอล้าง นั้นก่อน ล้างสถานะติดไฟก่อนวันนึงนะมี item รู้สึกว่าน่าจะมีนะ เบลอฮิลนี่ไง โอเคเรียบร้อย ทีนี้เราก็พร้อมสู้กับเจ้าของยิมแล้วขอแคปหน้าจอก่อนเนาะอย่างแรกเลยเอาไปทำหน้าปกคลิปครับผมไม่ใช่หรอก แล้วก็ สักรูปหนึ่ง โอเค ต้องถามแล้ววะ ช่างแม่งอะไรก็ไม่รู้เอาว่า สู้เลยดีกว่า Burn Heal มาดิ มาดิลุง Solar Beam ไป ยังไม่ได้ใช้ Solar Beam ก็นั่นแหละ ไป ดูเลยเกียร์ดอท Surf ต่อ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  ไม่ฮิวไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวไบไปนี่ไง46แล้ว เราเปลี่ยนเป็นเกนก้าไปเกนก้าเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้ย47เลยเหรอ Toxic ไปติดพิษไปต่อ ติดพิษต่อไป แล้วก็ Psychic ไป Shadow Ball เฮ้ยตายเลยว่ะ ไปแล้วก็บิน นี่ตายเลยครับผม อะไรกันครับเนี่ย ทำไมมันผ่านง่ายอะไรขนาดนี้ 4,700 โอเคถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ได้เรียบร้อยแล้วเข็มกัดธาตุไฟยิมธาตุไฟครับผมเข็มกัดธาตุอะไรวะ TM38 ธาตุอะไรวะ Fire Blast เฮ้ยเจ๋งเลย ได้เรียบร้อยแล้วเข็มกัดเหลือแค่เข็มกัดเดียวเท่านั้นนะครับผม เอาแต่ขอเล่นคำถามหน่อย อ๋อเล่นไม่ได้โอเค มันเอาไว้โชว์เฉยๆขอเปลี่ยนท่าก่อนนะเป็นเมื่อกี้ Fire Blast ใช่ปะ Fire Blast Fire Blast Fire Blast น่าสนใจ ใช้ได้5ครั้งสินะแล้วก็ damage ประมาณ120เจ๋ง ให้กับ นี่ไปเลย เดี๋ยว แล้วก็เปลี่ยน ไปเลย Fire Blast ครับผม เรียบร้อยเรียนรู้ท่า Fire Blast เรียบร้อย ไหนดูสิ ได้ใส่ไปยังวะเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยแล้ว Fire Blast 12 นาทีเองวะคลิปนี้จบเร็วมากเลย คือคลิปนี้มันไม่มีอะไรมากครับก็แค่ไปสู้ยิมธาตุไฟเฉยๆ เรียบร้อย เอาล่ะ ไหนดูซิมีใครมาถามเรา อ่ะฮะ อือฮึ อ๋อทำไมให้เราไปเกาะได้อะไรสักอย่างเนี่ยถ้ารู้สึกว่ามันจะมีอะไรมันจะมีโปเกมอนในตำนานอยู่ครับผมโปเกมอนทันเอ้ยไม่ใช่ดิ Fire ปะ จำไม่ผิดน่าจะ Fire เปล่าวะ นายพร้อมได้ไปหรือเปล่า ยังครับผม ค่อย part หน้าแล้วกันนะ โอเคไม่สนมันจะอยู่ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ปะถ้าเรายังไม่พร้อมอ่ะ อยู่จริงๆด้วยครับผม เดี๋ยวนี้ถามอีกรอบ โอเค รักษาโปเกมอนเลยเนาะสิ่งแรกเลย part นี้ part ที่ว่า part ที่จบเร็วจริงๆครับผม ก็นั่นแหละ ขออภัยกับการลงช้าด้วยพูดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้เห็นคลิป The Coma ลงด้วยเนาะเดี๋ยวเพราะว่ามันจะลงคลิปเกมนี้แทนนะผมหรือไม่ก็ผมก็ลงสองคลิปไปเลยครับผม แต่เพราะว่ามันจะเหนื่อยเอานะเพราะผมต้องเคลียร์งานนู่นนี่นั่นอีกเคลียร์การบ้านที่ยังทำไม่เสร็จอีก แล้วเคลียร์โปรเจกต์อีกครับผม งานเยอะครับช่วงนี้ มันนะขอเช็คตังค์ก่อนเลย โอเคมีอยู่ 84,000 เยนสินะ วิ่งเล่นก่อนดีกว่า ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะ น่าสิทำอะไรดี อ่ะจบเลยกันเนาะ ก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ผมว่าขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย